ระวัง
ร้านกาแฟนี่ไปกันเถอะ อืมจะเข้าร้านกาแฟ <laughs> สวัสดีครับทุกคนผม BIG TOS นะครับมาต่อกับเกม LEGO Harry Potter ภาคห้าถึงภาคเจ็ดนะครับใน part ที่สิบสี่กันเลย มาต้องไปร้านกาแฟนะครับตอนนี้ภารกิจเรา เราได้วิชาใหม่มาคือวิชาวาร์ปมานะครับ โอเคไม่ใช่ quest หลักนะมาเล่นกันก่อนเอ้ย Let's go man เอ้ยโอ้มีคนเต้นด้วย โอ้ของดี แต่ไม่เคยใช้เลย <laughs> ไง ไปกันดีกว่าครับ
อืม
เป็นร้านที่น่าสนใจนะเนี่ย อืม ยินดีต้อนรับค่ะ
อืม
อืม
รับอะไรดีคะ ขอชาเขียวปั่นค่ะ ไข่มุก ได้ค่ะ และคุณล่ะ
ขอโกโก้ปั่นครับ
ผมชานมเย็นครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่หนึ่ง ฮะ
กระทรวงเร่งระบบปรับการศึกษาใหม่เพื่ออนาคตของฮอกวอตส์
อื ม
อืม นี่แฮร์รี่
หืม ฮะ เฮ้ย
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 โอ้โหด้วยบุกโอ้โหมันมันแอบตามมาอืออ้อ ตั้งการ์ดนี่นะ นี่นะ นี่นะ เออใช้คาถาอะไรสู้ดิ เอ้ยอย่าหนีไป จาน อืมเนี่ยแหละว่าจานของจริง เออ อ๋อ เออแฮร์รี่แฮร์รี่ นายทำอะไร อ้าวโทษที ฮึบ อืม คาถาดีจริงอันนี้ โทรศัพท์ เอามาทำอะไรก็ไม่รู้ ไปไปไปเอ้ยไม่ยังไม่หมดอีกเหรอ อืม ดูเข้าไป อ่ะ รอเข้าปลาของมาสวนกลับโอ้ยอ้าวสวย อืม ยิงเข้าไปยิงเข้าไป อืมอืม กระถาแดงไปเออเออเออ โทษทีมานี่ อืม นี่จะต่อไปจะต่อไปเออ โดนอืมอืม เฮ้ยน้องไก่อือหือเอาไป <laughs> โดนหนึ่งโอเคล่วงแล้ว ลบอืม อ่ะ มาโอ้ยเค้กเค้กเค้ก มาเลย ฮึบ เอาคืนไป อ่า
เอาละ จงลืมทุกอย่างซะ
อืม นี่ทุกคนดูนี่สิ เราต้องไปดูนะ
อืม
ไปกันเถอะ
ได้เลย
โอเคไปกันต่อครับ quest หลักเรา โอ้ภาคนี้ลุยในเมืองยาวแฮะ เหมือนว่าตอนนี้แฮร์รี่กลับฮอกวอตส์ไม่ค่อยได้นะครับ
เออ
เอาละแยกทางกันก่อนนะ
โอเค
อืม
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 ลุยกันเลย
เออ เฮ้อ เฮ้ย
แฮร์รี่ทนหน่อยนะ
เออ อ้า
อ่า
เออ
ฮะ
เฮอร์ไมโอนี่
แยกทางกันก่อน
อะ
อืม
โอ้
แยกทางกันก่อนนะ
หืมมีอะไรฮะ
เออ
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 เออจะวางที่ไหนดีคะ
อืม
ไปกันได้แล้ว โชคดีนะ
อ๋อ
อ๋อ ได้เลย
รับทราบ
อี
ที่นี่สินะ
อืม
มา มาลุยกันเลยฮึบ อ่ะ ฮึบอืม อันนี้ อ่ะ อันนี้เป็นไร อ๋อ กลับเก้าอี้ อันนี้ โอเค ไม่เหลือ มา อ่ะ ไม่มี โอ้โห แย่เลยอันนี้ อันนี้แย่เลย โอเค เอาลงมา อีกโดนหนึ่งอีกโดนหนึ่ง ยิง ยิง นั่นแหละ ไม่ต้องเล็ง ได้เวลา จี อ่ะ อืม จี อืม ปั๊บ มาต่อ ฮึบ ไข โอ้ยเย่ ไปยังไงเอ่ย ฮะ หมดเวลาพักเหรอ ฮะ ประกาศเหรออย่าเป่าแต่ประกาศนะ โอ้โห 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 อ้า อ้าว โอ้ ระเบิดตด วงแตกเลย <laughs> อืม เปิดเข้าให้ อืม อ่ะ อืม เอาละ อืม หมุน ครบ โอ้ สวยงาม ได้รอนมา อ๋อ ไปชุดนี้ปลอมตัว อืม พลิก เอาละ ไปกันต่อ อันนี้ต้องแย่งไฟใช่ไหม เอ่อ รอน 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 ต้องแย่งไฟ แย่งไฟ แย่งไฟจากอันไหนมา ดูสิ อ่ะ อันนี้ แล้วก็ นี่ โอ้ สร้างสรรค์นะวะเนี่ย ผมชอบมากเลย เออ เริ่มเจ๋ง เริ่มเจ๋ง เริ่มเจ๋งฮะ มีการแบบ ย้ายไฟมาด้วยด้วย โอ้ ดีไซน์เจ๋งอะ โอ้โห ได้สีสอให้ประตูฟัง มีด้วยเหรอ อืม อ่ะ หลับ เปิดซะ ฮึบ อ๋อ เอา <laughs> เอาได้กุญแจมาเฉย เออ ดีมาก ดีมาก อ่ะ ไขหนึ่งดอกออก อ๋อ ใส่ให้ครบไปหน้านี้ อืม เออ หมุนนี่ อ่า โอเค เอาเอ่ออย่างหนึ่งอันนี้ป่ะ ไม่ใช่นะครับ หรือว่าจะเป็นในนี้ อืมแล้วเอายังไงอ่ะ อืม หรือว่าเราต้อง อ่า อืม ขโมยไฟไหนป่ะ อันนี้ ต้องมีกุญแจกุญแจอยู่ไหนอะ เอ๊ะกุญแจ เดี๋ยวนะครับสักครู่หนึ่ง เอ้า เอ๊ะผมก็ยิงตัวไปแล้วไม่ใช่เมื่อกี้ ใช่ไหม เออทำไมมันเพิ่งลงวะ อืม อ่ะใส่เข้าไป
อ่าอ๋อ
เอาละ ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่ไม่อยู่
อ่า มันอยู่ไหนล่ะ
ต้องแยกกันหาแล้วล่ะ
อ๋อ ได้เลย เจอแล้ว
อยู่กับเธอตั้งหากเล่า ไปเถอะ
อ๋อขอโทษนะเจ้าเหมียว เดี๋ยวฟี่
อ๋อเหมือนต้องตามหาสร้อยจากเธอนะครับ ฮอคลัสชิ้นต่อไป หมุน ฮึบ โอเค อืม ฮึบ อ่าฮะ <laughs> อะไรข้างในน่ะอืม อ่าเติมน้ำอ่ะ ช่วยเขาเหรอ อ๋อฮะ อืม อ๋อ ทำอะไรอ่ะ ฮะ อ๋อ อืม อ๋อช่วยเขาโอเค แหมเขาได้ตอบแทนกับเราดีมากเลย อืม อ่ะ พังให้หมด ออกมาตรงนี้ละตรงลิฟต์ โอ้ยเฟรมตกเฟรมตก อืม ฮึบ อ่ะฮะ กับเก้าอี้ มีเงินซ่อนไหมครับขอดูหน่อย นั่นไงผมไม่พลาด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะขอทีละอย่างก่อน อ่ะ มีของไหมอันนี้ มี อืม ไม่มีอะไรเลยโอเค ประกอบเข้าไป รอนถึงคิวนานแล้ว ฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้ อ่า ประกอบต่อให้ไว อ่า หืม ไป อยู่นั่นไง
ทางพวกเราขอไต่สวนว่าเธอนั้น
หนาวหนาวจังเลย
พวกมันอยู่นี่
โอ
เหรอ้
ไงคะที่รัก
ไงจ๊ะ
ขอไต่สวนว่าเธอผิด อยู่นี่ไง ไม่ใช่นะ
อีหยุดนะ นี่ อ้าวเฮ้ยโอ้โห โอ้แฮร์รี่ถล่มเลยเหรอสภาอือโหดจัดจัดเอ้ยนี่นี่มีบล็อกมีบล็อกมีบล็อก อืมเออเออเฮ้ยอ่ะ เออ แฮร์รี่ไม่ทนแฮร์รี่ไม่ทนละอือแฮร์รี่จะไม่ทนเอ้ย อาจารย์ หลบอุ้ย เอาคืนไปอาจารย์ หืม อืมโอ้โหปิวปิว เดี๋ยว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  นี่นะ นะ เอาไปหลบไปรอนหลบไปฉันจะสู้มัน หลบไป อืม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 หลบร้อนอย่ายืดบัง ฮึบอืมหลบ หลบเอื้อโดนอีก เปลี่ยนตัวไปก็จ้าฉับพลัน ฮึบ โดนเข้าไป มาอีก เฮ้ย โอ้ท้าดวลเหรอ กันไว้ ฟ้าฟ้า นี่ อืมนี่ สู้เหรอ อ่า กันไว้ นี่ หืมสู้เหรออ่า ฮะ นี่นี่โอ้ด้วยความไวด้วยความไว อย่าอย่า เฮ้ย เรียบร้อย ยังไงครับดาวดาวหมด มา วิชานินจา เปลี่ยนตัวแบบฉับพลัน <laughs> ปิวเลย ฮึบมาแฮร์รี่โดนคราวนี้ ร่ารอโดน ฮึบนี่นะรอดไป ฮึบ เรียบร้อยจบ อืม อุ้ยท่าดวลเหรอได้เลย แดง แดงเหรอ อืม หาดาวไปก่อนครับ ฟ้าโอเค อืม อืม เอาไปดิ เอาไปดิ ฮ่า เอาดิอาจารย์ด้วยอาจารย์อย่า อย่า นี่ ผมโหดไปเยอะ นี่ รู้ทันรู้ทันจบ
ได้แล้ว
เย้
อ้า
หนีแล้ว
วิ่งเหรอวิ่งหนีวิ่งหนี โอ้มันมาแล้วผู้พยานผู้พยานมาแล้วนี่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  ฮะฮะ โอ้ฮะ มาเก็บเหรียญหน่อย <laughs> โลภมากโลภมาก โอ้โห ร้อนเก็บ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 เลยโอ้ยแตก อ๋อ โอ้ไม่เสียอะไรดีกว่าถ้าตายโอเคงั้นเก็บเรื่อยๆเลย ฮะฮะ ฮะ ฮะ ฮะฮะ
เอสเปกโตพาโตรนุม
ที่รักคะขอบคุณนะ
เออ
โอ้โอ้โอ้ ไปละจ้า
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โถ่
จบด่านครับโอ้โห part นี่ถือว่าสนุกใช้ได้เลย อ่า อาจจะไม่เต็มเนาะอืมไม่เป็นไร ไม่เต็มครับ แม่นิดเดียว ปื๊ด ปื๊ดเข้าไป อ่ะโอเคก็ฝากเกม LEGO Harry Potter ภาคห้าถึงภาคเจ็ดถูกจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสวัสดีครับผม